สวัสดีครับ เอาละครับวันนี้นะฮะก็อยู่กับปั๊บนะครับที่ศูนย์รถยนต์มือสองเก่งพระราม9ของเรานะครับ แล้ววันนี้นะฮะปั๊บก็จะมีการบริการนะครับส่งรถยนต์นะครับเจ้า Ford Ranger นะครับ XLT คันนี้นะครับให้กับลูกค้าที่ระยองเลยนะครับ เพราะว่าเรานะฮะก็จะมีบริการส่งรถยนต์นะครับให้กับลูกค้านะครับในละแวกแบบกรุงเทพนะครับใกล้ๆนะฮะเพราะว่าลูกค้าไม่สะดวกมารับเรานะฮะก็จะมีบริการส่งรถให้กับลูกค้าถึงบ้านเลยนะครับ แล้ววันนี้นะฮะก็เดี๋ยวลองไปดูในคลิปนะครับว่าการเดินทางของเรานะครับจะเป็นยังไงกันบ้าง เดี๋ยวติดตามปั๊บได้เลยนะครับ Let's go. เราก็ขับได้มาประมาณครึ่งทางแล้วนะครับ แล้วตอนนี้นะครับรถนะครับค่อนข้างไม่ติดเลยโล่งๆนะขับสบายนะครับ ลูกค้ารอรับรถได้เลยนะครับ นี่แหละครับเป็นบริการจากเก่งพระราม9นะครับ แล้วก็เราก็ยังมีฉีดพ่นฆ่าเชื้อโควิดนะครับฆ่าเชื้อทุกอย่างนะครับ เวลาก่อนส่งมอบรถนะฮะนี่ก็เป็นบริการนะครับดีๆนะครับจากทางร้านเรานะฮะถ้าจะใกล้ถึงระยองนะเดี๋ยวปั๊บจะถ่ายคลิปให้ดูอีกทีนะครับว่าเราไปส่งจุดตรงไหนบ้างลูกค้าเป็นยังไงบ้างนะครับมี happy ไหมมีความสุขไหมติดตามดูนะครับ